ສະບາຍดีเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับมิงบ่าวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้กะมีสาระดีๆ สิมานำเสนอพี่น้องเฮาหมดสุผู้สุคนเนาะ โอเคเนาะ มื้อนี้กะสิมาจัด 5 อันดับดาราลาวเนาะ ที่ไปดังอยู่ประเทศไทยเนาะ โอเค ก่อนสิไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเนาะ โอเค เฮามาเริ่มที่อันดับที่ 5 เลยเนาะ นี่ อันดับที่ 5 นี่จะเป็นเอื้อยนุนีเนาะ กุลพลภักดีเนาะ <coughs> เอื้อยนุนีนี่กะเป็นคนลาวเนาะ ที่ไผๆ ก็ฮู้จักเขาเนาะ <coughs> เอื้อยนุนี กุลพลภักดีนี่เนาะ เป็นสาวสวยที่โด่งดังมาจากรายการ Take Me Out Thailand เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องชาวลาวและชาวไทยน่าก็จะฮู้จักเขาดีเนาะ <coughs> หลายๆ คนก็น่าจะฮู้จักพี่นุนีคนนี้เนาะ ว่าเขาน่ารักแค่ไหนเนาะ ด้วยความน่ารักของเอื้อยนุนี และกะความฉลาดของเอื้อยนุนีเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้หนุ่มไทยได้คว้าเอื้อยนุนีเฮานี่ไปครอง โอเค มาที่อันดับที่ 4 แล้วเนาะ อันดับที่ 4 นี่แม่นพี่อเล็กซานดราเนาะ ธิดาวัลย์ บุญช่วยเนาะ <coughs> เขากะเป็นนักแสดงสาวสวยที่ใครๆ ก็ฮู้จักเนาะ เขาก็ใครๆ ก็ฮู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยเนาะ <coughs> ในบทบาทสาวจำปาเนาะ ในละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขงเนาะ ประกบกับพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เนาะ นั่นเองเนาะ <coughs> โอเค มาที่อันดับที่ 3 เลยเนาะ อันดับที่ 3 ก็คือเอื้อยแอปเปิ้ลเนาะ ศรีสะเงียนเนาะ เพิ่นก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบที่น่ารักน่ารักเนาะ จากประเทศ สปป. ลาวเฮาเองเนาะ <coughs> แต่ปัจจุบันนี้พี่แอปเปิ้ลก็ได้แต่งงานกับหนุ่มไทยเนาะ ที่มีชื่อเสียง เพิ่นก็เป็นดาราเนาะ ก็แต่งงานกับพี่ฟลุ๊ค จิระนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ มาที่อันดับที่ 2 กันเลย อันดับที่ 2 นั่นก็คือพี่ธันวา สุริยะจักรเนาะ เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่สุดเนาะ ครอบครัวของเขาก็ทำธุรกิจที่ในตัวเมือง หรือว่าในตัวเมืองปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ เพิ่นก็มีพ่อก็มีเชื้อสายมาจากจีน แล้วก็ฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็แม่มีเชื้อสายไทยจีน แล้วก็เวียดนามเนาะ โอเค สำหรับอันดับที่ 2 กะ โอเค มาที่อันดับที่ 1 เลยเนาะ <coughs> อันดับที่ 1 แม่นพี่อเล็กซานดา เอฟวิงแฮมเนาะ โอ้ ชื่อยากเนาะ นี่ก็เป็นหนุ่มสุดหล่อที่สุดเนาะ แล้วก็เป็นหนุ่มที่สุดหล่อสุดฮอตเนาะ เป็นลูกครึ่งออสเตรเลีย ลาว แต่ปัจจุบันนี่ถือเป็นสัญชาติไทยไปแล้วเนาะ เพิ่นตัดเป็นสัญชาติไทยไปแล้วเนาะ <coughs> เป็นจั่งใดสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง <coughs> สำหรับ 5 อันดับดาราลาวที่ไปมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ประเทศไทยเนาะ พี่น้องชาวไทยหลายๆ คนก็น่าจะฮู้จักห้าดาราที่เป็นคนลาวแล้วก็ไปมีชื่อเสียงอยู่ประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปห้าดาราก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวลาวเด้อพี่น้อง โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายเนาะ